สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้อง พายุฝนที่ตั้งเค้ามาตั้งแต่เช้าวันนี้ตกมาอย่างหนักนะฮะตกได้ประมาณ 10 นาทีแล้วนะฮะ10 กว่านาทีก็ยังหนักมาเหมือนฤดูฝนโดยตรงเลยนะฮะ <laughs> โชคดีที่ว่ารถเกี่ยวยังไม่ลงแปลงนา ถ้ารถไปลงแปลงนาแย่แน่ๆเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่า ไปก็เกี่ยวไม่ได้ เพราะว่าน้ำ ทำให้ติดปล่องของรถเกี่ยวข้าว ก็รอดูบรรยากาศกันต่อไปก่อนนะครับว่าฝนยังตั้งเค้าหนักมา แบบนี้ไปอีก นานสักแค่ไหนนะฮะก็รอดูนะครับ ฝนตั้งเค้ามืดมาตั้งแต่เช้าตรู่นะฮะประมาณ6:30 7 โมงอึมครึมมาทั้งวันนะฮะ กะว่าประมาณบ่ายๆก็ตกพอดีพี่น้อง เนี่ย10 กว่านาทีแล้วก็ยังคงกระหน่ำมาอย่างแรงนะพี่น้อง เทจากลงมานะเมื่อไหร่จะหมดฤดูฝนสักทีเนาะพี่น้อง พายุพัดผ่านมา ก็คงต้องใช้เวลาประมาณเห็นกรมอุตุ เขาประกาศว่าอาจจะสิ้นในราวประมาณวันที่ 15นู่นนะพี่น้องก็คงอีกหลายวันนะฮะ แต่ทีนี้ใครที่ยังไม่ได้เกี่ยวน้ำก็กระเพื่อมขึ้นมา น้ำ กระเพื่อมกระชอกขึ้นมาเยอะพี่น้อง ฝนก็ยังคงตกหนักมาเรื่อยๆพี่น้องยังไม่ซา ยังไม่มีทีท่าว่าจะสางซานะครับ ถ้าว่าไปฝนตกมาได้ประมาณ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง ก็ยังเป็น พายุฝน ที่ตกหนักสม่ำเสมอ พอสมควรนะพี่น้องนะ ไม่รู้ว่าจะสั่งซาเมื่อไหร่ ท้องฟ้ายังไม่เริ่มเปิดเลยนะฮะ คงอีกสักพักหนึ่งนะครับ ทำให้เกษตรกรสะดุดหมด สะดุดทั้งรถเกี่ยวสะดุดทั้งเจ้าของนาเจ้าของพื้นนาก็อยากจะเก็บอยากจะเกี่ยวเจ้าของรถก็อยากจะเกี่ยวแต่ว่าก็เกี่ยวไม่ได้เพราะว่า ข้าวเปียกชื้นก็มีผลทำให้การปั่นนวดข้าวออกมาที่เป็นข้าวเปลือกนะ ก็เล็ดลอดออกมาตามกองฟางนะพี่น้องก็เป็นอันตราย เสียหายสำหรับเจ้าของนาได้นะพี่น้องถ้า ไม่รอให้ต้นข้าวมันแห้งก่อนนะ แต่ก็แล้วแต่สถานการณ์นะฮะถ้าฝนสั่งซา แดดออก แดดออกต้นข้าวแห้งสักพักหนึ่ง ก็สามารถลงไปเก็บเกี่ยวได้นะพี่น้องก็ต้องรอดู ตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ตามรับฟังรับชมเต่าทอง ชาแนลในวันนี้นะครับอย่าลืม ดูได้ชมแล้วกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ